แล้ววันนี้นะคะเตยก็จะพาทุกท่านค่ะนะคะมาที่โชว์รูมนิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาปากช่องค่ะทำไมถึงต้องนำรถเข้ามาที่ศูนย์แล้วนำรถเข้ามาที่ศูนย์ดียังไงไปกันเลย และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะนำรถเข้าเช็คระยะ อย่าลืมที่จะโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ ซึ่งนะคะจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วก็รับเฉพาะเงินสดและเงินโอนเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่างสมเจตครับ เป็นช่างที่ศูนย์นิสสันปากช่องนะครับผม ในเครือ EAKSAHA กรุ๊ปนะครับผม
อืม ทำไมเราถึงต้องนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการคะ
ก็ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะครับว่าอะไหล่ที่เราใช้นะครับเป็นของแท้จากนิสสันโดยตรงนะครับ ซึ่งมีการรับประกันนะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเรื่องในคุณภาพนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือพิเศษที่ใช้กับรถตรงรุ่นเฉพาะรุ่นครับ แล้วก็พนักงานที่ศูนย์ทุกคนนะครับได้ผ่านการอบรมจากนิสสันโดยตรงนะครับ ทุกตำแหน่งครับผม
และนี่นะคะก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องนำรถเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์บริการค่ะ ไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ เขายังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ด้วย และอย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ